สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาที่เราเรียกว่า
25 น
25 น.ครับ
ค่ะ
รายการนี้จัดทำโดยสันติเสวตวิมล
ค่ะ และต้นอ้อตันเจริญนะคะ รายการของเรามีทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ เที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่ง ทางSiamSport News TrueVision95 นะคะ และตอนนี้สามารถติดตามได้ทาง Facebook ด้วยค่ะคุณอาขา
ครับ
www.facebook.com นะคะ /25.ssn นะคะ หรือว่า search เข้าไปที่ 25 นของเรา
โอ้ครับ
เจอเลยค่ะคุณอา
หาง่ายเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมว่าหากท่านผู้ชมเนี่ยติดตามรายการนี้มาตั้งแต่เมื่อต้นสัปดาห์
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าเราได้ทำรายการนี้เป็นที่เราเรียกว่ามินิซีรีส์
ใช่ค่ะ
3 ตอน
ตอนนี้ผ่านไป2แล้วค่ะคุณอาคะ
2 ตอนแรกที่เราพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับก็เป็น2 ตอนที่แนะนำตลาด 25 น.
ค่ะ
หมายความว่าตลาด 25 น.เนี่ย จะแตกต่างไปจากตลาดทั่วๆไป เพราะตลาดทั่วไปนี่เขาจะขายกันกลางวัน แต่ว่าตลาด 25 น.เนี่ยขายกลางคืน
ค่ะ
และที่แปลกก็คือว่าขายทั้งคืน
อืมใช่แล้วค่ะ
คือถ้าบางทีเป็นตลาดขายประเภท 6 โมงเย็นถึง 3-4 ทุ่มแล้วเลิก เราก็ยังไม่เรียกว่าเป็นตลาด 25 น.
25 นแต่อันนี้ตั้งแต่ตอนเย็นถึงเที่ยงคืนถึงโต้รุ่งเลยไหมคะ
นั่นแหละครับเรา จำเป็นต้องเรียกตลาดนี้ว่าตลาด 25 น.เพื่อให้
เข้ากับ
เข้ากับชื่อรายการของเรา
รายการของเรา แล้วคุณอาคะผ่านไป2ที่แล้วที่เราไปอยากรู้จังเลยค่ะว่า อาทิตย์นี้แหละแล้ววันนี้เลยคุณอาจะพาไปที่ตลาดไหนคะเนี่ย
ก็ต้นอ้อคงจะจำได้ว่าครั้งแรกเราพาไปตลาดของ
ค่ะ
ที่เขาย้ายมาจากจตุจักร
อ๋อใช่ใช่
ย้ายมาอยู่ที่ถนนรามอินทรา
ค่ะ
นั่นก็ตลาดหนึ่ง
ใช่ที่แรก
ตลาดที่สองก็เป็นตลาดที่เขาย้ายมาจากตลาดรถไฟ
ค่ะ
ใกล้ๆกับสวนจตุจักร
ค่ะ
แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์
แถวศรีนครินทร์ค่ะ
ก็ ขายกลางคืนเหมือนกันทั้งสองตลาด
อา
ตลาดที่รามอินทราตลาดที่ศรีนครินทร์ขายกลางคืนแล้วก็ขายกันทั้งคืน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเรื่องตลาด 25 น.เนี่ยก็ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกเพราะกรุงเทพเราเนี่ยมีตลาด 25 น.อีกหลายตลาด
ค่ะเยอะมากเลย
รวมทั้งตลาดเนี่ยอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รู้จักเพราะว่าบางทีท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าตอนที่ ตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่อะไรจนสว่างนี่ก็ยังมีตลาดอยู่ และตลาดพวกนี้จะแตกต่างไม่ใช่ตลาดสดนะครับไม่ใช่ตลาดขายปลาขายผลไม้อันนั้นมันธรรมดา
อ๋ออันนั้นไม่ใช่อะ อันนั้นอันนั้นมันธรรมดาไป
และตลาดพวกที่ผมบอกเนี่ยตลาดสดตลาดผลไม้เนี่ยเขาก็จะเปิดตลาดกันตอนหลังเที่ยงคืนไปแล้ว
ค่ะ เที่ยงคืน
เพราะตอนหัวค่ำนี่เขาก็จะไม่มีอะไร
ค่ะมี
ว่างเลยแต่ตลาดที่เราเรียก25นเนี่ย25นจริงๆกลางคืนจริงๆ
ตอนกลางคืนจริงๆเลย นะคะ
เป็นตลาดที่มีประวัติความเป็นมาน่าสนใจรวมทั้งตลาดที่เป็นตลาดที่
อ
3ที่เราจะพาท่านผู้ชมไปชมให้ครบ
ื ม
มินิซีรีส์เลย
ค่ะ โอ้ยตลาดนี้ต้องขอเป็นตลาดที่แบบว่าไม่เหมือนใครได้ไหมคะคุณอาคะ
ว่าจริงแล้วนะครับ
เหมือนใครไหมคะ
คือ จะเรียกว่าไม่เหมือนใครนั้นก็คงจะไม่ได้
อ๋อ
แต่จะเรียกว่าเป็นตลาด25นตลาดแรก
โอ้ยถ้าเป็นตลาดแรกนี่ใช่เลย
เห็นจะว่าได้ ใช่เลยนะ
ต้องเป็นตลาดนี้แล้วของเขาเยอะไหมคะคุณอา
ก็เพราะเยอะมากเพราะตลาดนี้เยอะและได้รับความนิยมมากนี่เอง จึงทำให้เกิดมีตลาด25น ตามมาอีกหลายตลาด
ส่วนใหญ่เขาขายอะไรคะตลาดที่สามของเรานี้
ตลาดนี้นะครับ
ค่ะ
ที่บอกไว้แล้วว่าตลาดใหญ่มากขายของเยอะแยะสารพัน นะแต่ว่าก็ไม่เหมือนกับตลาดที่รามอินทราหรือตลาดที่ตลาดรถไฟ
ส่วนรถไฟที่หนูไปมาใช่ปะคะสองที่
ไม่เหมือนอย่างเด็ดขาดเลย
อันนี้หนูต้องไม่เคยไปแน่เลย
ต้องไม่เคยไปและก็ไม่รู้ด้วยประวัติความเป็นมาของตลาด25นตลาดแรกเนี่ย
ค่ะ
น่าสนใจมากเพราะว่าไปแล้วมีอายุเกือบ100 ปี
โอ้ยที่นั่นมันคือที่ไหนคะคุณอาคะ
อดใจรอสักครู่ครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปถึงตลาด25นซึ่งผมคิดว่าเป็นตลาดแรกของ
ได้ค่ะ
กรุงเทพครับ
โอ้ยยังไม่เคยไปเลยค่ะ
อดใจรอครับ
โอเคค่ะ